สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของซีเกมครับแน่นอนว่าก่อนการแข่งขันซีเกมเนี่ยทางฝั่งไทยก็มีการเตือนนักกีฬาสื่อมวลชนรวมไปถึงกองเชียร์หรือคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยให้ระวังตัวเพราะว่ามันมีประเด็นที่มีความขัดแย้งในโซเชียลเรื่องของที่ว่าโซเชียลกัมพูชากับไทยเนี่ยขัดแย้งกันเขาก็กลัวว่าถ้าซีเกมเริ่มขึ้นแล้วกองเชียร์ไทยหรือคนไทยไม่ว่าจะทำหน้าที่ไหนนะครับเป็นกองเชียร์เป็นคนทั่วไปที่อยู่ในนู้นอยู่แล้วหรือจะเป็นนักกีฬาเป็นสื่อเนี่ยก็ให้ระวังโดยเฉพาะ เรื่องของการกระทบกระทั่งเนี่ยอาจจะโดนทำร้ายร่างกายหรือแน่นอนนะครับเรารู้ดีว่ามิจฉาชีพในเขมรก็เยอะแล้วพวกแรงงานเขมรหรือคนต่างด้าวเขมรที่อยู่ในไทยก็ชอบทำตัวเป็นมิจฉาชีพฉกกระเป๋าอะไรครับโอ้โหก็สุดท้ายเรื่องนี้เกิดขึ้นจนได้นะครับแล้วเหมือนกับว่าทางคนเขมรไม่ทราบว่าจ้องคนไทยอยู่หรือเปล่าอาจจะคิดว่าคือมันก็มีหลายประเด็นเพราะว่าคนไทยอ่ะดูเป็นคนมีตังแหละนะพูดง่ายๆถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านก็ดูมีฐานะหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเขม่นคนไทยอยู่ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะมีสองทางที่เขาก็เลยจ้องคนไทยไว้อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะคนไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับคนเวียดนามก็โดนด้วยเช่นกันเรามาพูดถึงเรื่องของมิจฉาชีพครับกับการฉกกระเป๋าซึ่งบิ๊กจ๊ะเนี่ยก็โดนอ่าเขาบอกว่าโดนเป็นครั้งแรกเลยเหมือนกับว่าไม่เคยโดนมาก่อนเหมือนเขาแวะจะซื้อหรืออะไรบางอย่างแล้วเขาเนี่ยสะพายกระเป๋าไว้ที่คอแบบนี้อ่าแบบที่เห็นเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าอยู่ๆกระเป๋าเนี่ยมันเหมือนโดนกระตุกแต่ว่าเอาไปไม่ได้เพราะว่าเขาห้อยคอมันก็คือกระตุกแต่ว่าก็รอดตัวไปมันมันมันล็อกมันดึงออกจากคอไม่ได้เนี่ยนะครับผม แล้วก็ประเด็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเขาก็ไปดูนะครับไปดูการแข่งขันวอลเลย์บอลเสร็จปุ๊บปรากฏว่ากระเป๋าหายไปแล้วนะครับโดนฉกกระเป๋าไปเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วต้องระวังนิดนึงมันก็ค่อนข้างไม่ดีมันทำให้ภาพลักษณ์เสียหายนะครับก็อย่างที่เรารู้อยู่ว่าซีเกมเนี่ยทางกัมพูชารัฐบาลเขาก็ลงทุนไปเยอะแหละเพื่อที่จะหวังโปรโมทอะไรต่างๆนานาโดยเฉพาะกุนขแมร์เนี่ยโหโปรโมทมากๆเลยแล้วก็เรื่องของมาตรฐานการจัดที่เขาบอกว่าจะให้เป็นสากลสากลจริงๆนะครับโอ้โหมีนักกีฬาที่แบบว่าระดับโอลิมปิกเลย <laughs> มาตรฐานโอลิมปิกนะครับก็เลยมีนักกีฬารับจ้างมาด้วย ล่าสุดนะครับกองเชียร์สาวไทยที่มาเชียร์ฟุตบอลก็โดน มิจฉาชีพเขมรหรือโจรเขมรกระชากกระเป๋าได้รับบาดเจ็บหนักด้วยครับคือภาพเนี่ยมันมีเลือดหรืออะไรก็เลยเอามาให้ดูไม่ได้แต่ว่าก็สูญเสียเงินไปไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทแล้วก็ข่าวนี้นะครับเขาก็แชร์กันในกลุ่มไลน์ของสื่อมวลชนไทยที่ได้มาเกาะติดการแข่งขันครั้งนี้ได้มีการแจ้งข่าวเกี่ยวกับคนไทยที่ได้รับอันตรายจากมิจฉาชีพจากการถูกกระชากกระเป๋าจนได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนและขาแบบเลือดถลอกเลยนะครับสูญเสียทรัพย์สินเงินทองรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทอีกด้วย รายงานข่าวระบุว่าคนไทยที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่ประสบเหตุครับเป็นผู้หญิงเดินทางมาธุระที่กัมพูชาและจะเข้าไปดูฟุตบอลมีบัตรแต่เข้าไม่ได้เลยกลับไปนั่งดูในร้านแถวที่พักกระทั่งโดนกระชากแถวๆนั้น อ่านี่นะครับผมก็ต้องระวังให้มากๆเลยทีเดียว โดยรายละเอียดนะครับน้องคนนี้โดนกระชากกระเป๋าโดนแล้วก็ลากไถลไปกับพื้นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะหลายที่เท่าที่ผมดูภาพนะครับหลายคนถ้าเกิดเข้าไปดูก็คงจะเห็นแล้วโจรเนี่ยก็ได้กระเป๋าชาแนลได้ตุ้มหูบัตรเครดิตพาสปอร์ตเอกสารสำคัญส่วนตัวทุกอย่างหายหมดรวมทรัพย์สินก็ไม่ต่ำกว่า สามแสน บาทเช่นเดียวกับ กองเชียร์วอลเลย์บอลเวียดนามนะครับก็โดนในลักษณะเดียวกันเลยก็งามหน้านะครับอย่างที่เห็นเมื่อวานใครได้ดูการแข่งขันฟุตบอลไทยกับเวียดนามสังเกตนะครับคือผู้บรรยายเขาก็บอกว่า ที่นั่งมันเต็มแล้วแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่สนามเนี่ยก็ปล่อยให้กองเชียร์เวียดนามเข้าไปเรื่อยๆย้ำนะครับว่าเต็มแล้วแต่ก็ยังปล่อยให้เข้าไปเรื่อยๆก็ถ้าลองนึกถึงที่กองเชียร์สาวท่านนี้มีตั๋วแต่เข้าไม่ได้นะครับมันก็สะท้อนให้เห็นถึงอะไรบางอย่างว่าทำอย่างนี้ได้ไงแล้วก็เหมือนกับว่าเอาจริงเนี่ยกัมพูชาจัดครั้งนี้เหมือนเจอเอื้อเวียดนามอยู่หน่อยๆด้วยในเรื่องของเหรียญรางวัลหรือกองเชียร์ก็เนี่ยครับผมค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวสำหรับทางกองเชียร์ไทยหรือคนไทยที่อยู่ในกัมพูชา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ